อืม มันหอมชาเออร์เกรย์อะค่ะ มันจะเห็นไหมมันจะมีผงน้ำดำนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิกกี้อยู่ที่ทำงาน แล้วก็ร้านที่วิกกี้ทานเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ เวลามีขนมอบเสร็จใหม่ๆน่ะที่ร้านเขาก็จะให้วิกกี้ได้ชิมก่อนเหมือนกับเอาไปไหว้เจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยไซส์ก็จะน่ารักมากนะคะ เป็นไซส์เหมือนกับเอาไว้ไหว้เจ้าที่เนาะเป็นไซส์เล็กๆ ให้เราได้ลองชิมว่าอะไรเป็นยังไงนะ อย่างวันนี้ก็จะได้กินเป็น Scone นะคะ วันนี้จะเป็นรส cranberry orange แล้วก็จะมี Earl Grey กับ white chocolate ปกติวิกกี้จะไม่ค่อยกินของหวาน เจ้าของก็รู้ว่าจะไม่ชอบกินของหวาน แต่เขาก็น่ารักทุกวันนะคะ ก็จะเหมือนเอามาไหว้เจ้าที่อะไซส์แบบน่ารักมากๆเลยให้เราได้ชิมดูว่าชอบไหมเป็นยังไง หรือว่ามีอะไรแล้วก็สามารถบอกเขาได้ว่าเออหวานไปนะขมไปนะเขาที่แล้วขมไปนะคะ ก็ เขาก็จะขอ feedback อะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีเนาะได้อยู่ที่ร้านเบเกอรี่ได้รู้สูตรขนม แล้วก็ได้กินของอร่อยๆทุกวันนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะมารีวิวนะ อันนี้เป็น cranberry orange นะคะ อืม นี่ว่าเขาใส่ช็อกโกแลตด้วยนะเดี๋ยวมีช็อกโกแลตชิพด้วย ไม่หวานจนเกินไปนะคะ มีส้มด้วยข้างในนะคะ ไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ อร่อยกรอบๆนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวจะลอง Earl Grey จริงๆวิกกี้ชอบ Earl Grey มากนะ ทุกครั้งก็ได้กินทุกครั้งเลย อืม มันหอมชาเออร์เกรย์อะค่ะ มันจะเห็นไหมมันจะมีผงน้ำดำนะคะ อืม อร่อยมาก ถ้าใครอยู่ แอล เอ นะคะ มาซื้อได้นะคะ ร้านชื่อโรจิเบเกอรี่ อยู่เส้นลาเบรนะคะ ตัดกับแปดและเก้า ถ้าใครชอบเบเกอรี่บอกเลยว่าร้านนี้ต้องมา ราคาจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเชฟเนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ แอล เอ ก็มีโอกาสก็มาได้นะคะ ชื่อโรจิเบเกอรี่ อาร์ โอ จี ไอ Bakery นะคะ เป็นเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็แวะมาดูได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ